ก็ได้
สวัสดีค่ะผักกาดหอมกับน้องนโมค่ะ วันนี้มี
อาศัย
ญาติญาติผู้ใหญ่ <laughs> มีป้าชัยค่ะ มาเยี่ยมเยือนนะคะ เจ้าของ เอ่อ ห่อหมกหน่อไม้เนาะยายเนาะห่อหมกหน่อไม้
หมายกิน
<laughs> เจ้าของห่อหมกหน่อไม้แล้วก็ข้าวหลามอร่อยค่ะ มาคราวก่อนได้หมกหน่อไม้ตั้งสามหมกนะคะ วันนี้คุณป้ามารับแว่นตา
หมายกิน
คุณป้าเป็น คุณแม่ของคุณครูเจ้าของร้านกาแฟนะคะ เป็นญาติของคุณยายนี่แหละ
อืม
ดีใจค่ะ ป้าบอกว่า เอาแว่นสายตาไปใช้ เอามาลองเลยแล้วยายทวดด้วยนะคะ
อืม
ยายทวดด้วย อ่ะป้าเลือกเอาว่า ลองดูเนาะ แว่นเอาสีอะไรแบบไหนใส่ขนาดไหน อันนี้ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ ความเขาเอิ้นความสั้นหรือความยาว
มันเนาะเข้าวันถึงร้อยห้าสิบเนาะเข้าใส่กันดูนะ
เหรอ จ้ะอันนี้เป็นเลนร้อยห้าสิบนะคะ จะชัดบ่ชัด
โอ้ยสัตว์แท้เฮะสัตว์เกิน
ชัดเกิน
เฮ้ย
เออ
เออฮึกตานะ
ดีใจดีใจ
สัตว์นะ ใจเออ
เออ
อันเดียวได้เลยหรือ
ได้หอม
แม่นะ
แค่นะบ่ลองอีกไหมติ
อืม
เออ
<laughs> ชัดบ่
มันชัดจังแล้วนี่นะ
โอ้
ชัดแล้วก็ปะต้องลอง
อืมหนังสือตัวไม่ใหญ่
ชัดแล้ว
เออ
เออ
หนังสือตัวบักใหญ่
อืม
<laughs> เออ ดีใจดีใจ
อืม
จ้ะ อันนี้ก็
อืม
แม่
เอาเอานี้ออกเนาะ
ดีจังเลยนะ ค่ะ อืม
แม่พอได้ฮึกตาได้จังเนาะ
ป้าจีกันเลยเป็นตาน
อู้
ไม่ ไม่ลองใส่ไปได้อยุ
มือคือ
อืม
เออเออ
อ่ะสียังคะสองอันเนี้ย
ไหนตานั่งบอก
สีอะไรคะ
สีฟ้าเนาะ
สีฟ้า หมายถึงคนใจเย็นและลมณ์ดีนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่าอยู่ดีมีแหงเด้อจ้ามองเห็นแสงสว่างอย่างชัดเจนจ้ะ
เออขอบคุณหลาย
ออกจากหูแค่เดียว
เออ ได้พอฮกดี
หูตลอด
ผมตลอด
โอ
แล้ว
้
เฮ็ดมุ้งเฮ็ด
ดีใจดีใจใช้ประโยชน์ได้
อืม
ผ้าใบเฮ็ดผ้าขาขมาเฮ็ดผ้า
เนาะ
ไปตลอด
อ่ามา
ทรง
เอาใหญ่เอาใหญ่มานั่งมันเกา
ยายทวด
ทรงในหวังมาเนี่ย
คุย
ทรงในหวัง
<laughs> วันนี้ถือโอกาสทำคลิปในบ้านเลยค่ะ
เอออ่ะ
อ่ายายทวดมาตรงนี้
อ่ะยายอ่ะ
ไปเยอะ
ต้องเอาขยักไว้ให้แม่ด้วย อีแม่ว่า
อืม
ไว้แม่ได้เด้อบอกว่าโอ้ย
อืม
เอาไว้ให้ราคาคุณนายแม่
อืม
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 ของยายทวดนี่
อืม
เลนเล็กหน่อย ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นนะเริ่มจากร้อยห้าสิบก่อนจ้ะ
อืม
อืม
หลังเทียกระไส้ตากระกลับมาเนาะ
อืม
ส่วน มีลายขนาดนะคะ ตั้งแต่ร้อยห้าสิบไปจนถึงสามร้อยจ้ะ
ยายใส่ของเอง ไว้เลย ยังเบื้องลายมือตัวเองเด้อ เพราะว่าอันของข้าใหญ่แล้ว แต่อันเห็นว่า เห็นคักว่าสวมเสื้อ
เห็นครับ
เห็นคัก
เจ็บมือใหญ่
เต็ม
แท้อือ
เต็มได้แล้วมันทั้งหมัว
อ้อมอ้าว
ตาเนี่ยมันหมัวที่เนาะ
อ่าลองเบิ่งอาจจะบ่แมน
ตา
ร้อยห้าสิบนี่จะบ่แมนของยายละค่ะ
เอาหลงหลวงมันจะมองดูนะ อืม
อืม
เดี๋ยวนะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบ <laughs> ปลาใสก็ซ่วมเลยจ้ะ
ได้สิ
ซ่วมเลยบ่ถ้าบ่ชัดอย่างใดก็เปลี่ยนได้จ้ะ
อืม
ก็อ่านหนังสือตามฮูกเนาะ
อันนั้นบ่อันมันหอกันบ่อันไม่หลง
พอกันพอกันอ่ะลองเบิ่ง
อันอันน้อยอันใหญ่เนี่ยหอกันบ่หา
อ่าร้อยห้าสิบอ่ะลองวัดเบิ่งจ้ะ
เอากันบ่
<laughs> ลองเบิ่ง
อืมอันอันใหญ่ได้จะได้อันน้อยสินี่นะ
รุ่นนี้ซื้อมาแบบว่ากะ ดี
เออ
ฮะ
อืม
บ่
อ๋ออยากได้ข้อแฟนน้อย
ใช่บอกเนี้ยเออ เข้ามาน้อย
เออ
นะน้อยๆเนี่ยแล้วมันหวามเบิดนะ
เออเห็นไหม
ดีจัง
อันนี้อันนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าจ้ะป้าเอาเบอร์ออกค่ะเบอร์เนี่ยมันสามารถบังต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ได้เลยละ
อ่า มึงดู อืม
อื
อืม
ม
อันนี้ยายทวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะเลนนี้
ลองดูนะ เอาลองดูมาเนี่ย
มันมีแต่น้ำหมอพ่อใหญ่
บสัตสัตหรือบสัต
คักบอกคักอัน
อ่ายัง
ตาเป็นน้ำตานี่สิเนาะ
ใช่ตาแล้ว ใช่ตามันมีปัญหาอยู่แล้วแกของบริษัท
อ่าบ่เป็นหยัง จ้ะ
อืมมันน้ำตาใหญ่มันมัวสิเนาะ
เจ้าแบบนั้นหอมันบ่ได้หรอก
หาเอาให้มันเจอพุ่นแนวยาย
ดีจังนะ
เอ๊ะ
ดีจังดีใจจังขอบใจได้
ดูเจ้าจัง
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้าป้าใสค่ะ
ไล่ โอ้ยดีงาม
เอาลองหาเบิ้งจุ่มดูนะ
คำว่าดีงามก็คือว่าดีมากๆนะคะ
เอาลองดูดู
อันนี้เป็น
อืม
อู้อันนี้น่าจะเป็นข้องใหญ่แล้วนะ
ตี
อันนี้เลนสองร้อยยี่สิบห้านะคะ
เอาเบิ้งดูมาเนี่ย
บ่ดี
ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆเลือก
เป็นเสียดายใหญ่
ก็เจียมก็ปั่นกันเนาะวะมันต้องเป็นน้ำตานี่สิเนาะ
เจ้มือ
อย่าเพิ่งวิจารณ์ตาตอนนี้เอาเอาแว่นสายตาก่อนถ้าว่า
เออ
วัดไปเรื่อยๆคันบ่ได้แท้ๆกะ อันนั้นก็เกี่ยวกับว่าใหญ่
ใส่ใส่ตาตี
จ้ากะมันอาจจะเหมาะ
อืม
สักเบอร์จนได้แหละ เพราะว่าตอนนี้
อืม อืม
เอานะ
ตอนนี้เรียนมาที่สองร้อยยี่สิบห้า
อืม
เดี๋ยวก็เรียนไปสองร้อยเจ็ดสิบห้า
เอา เอานะเอา
อืม
เอา
จ้ะดีจังนะ
สวยงามนะเนี่ย
งามแล้ว
รุ่นนี้มาตรฐานเลยค่ะ
อืม
ลูกพาไปซื้อ
อืม
รุ่นนี้มาตรฐานกว่าทุกเที่ยว เพราะว่าลูกพาไปซื้อ แต่ทุกเที่ยวก็คือว่าฝากสั่งคนอื่นเข้าส่งมาให้อีกทีนึงมันซื้อเยอะเราต้องไปซื้อแรงเข้าจ้ะ
อืม อืม แมน อืม
เอ่อ
ดูมาเนี่ย
สองร้อยยี่สิบห้าหรือเมื่อกี้สองร้อยเจ็ดสิบห้า เอออันนี้ <laughs> อันนี้ป้าใส่เอาใส่เบอร์ไว้บันไดอ่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้ลืมไปเขาแกะออกจ้ะ
นี่ยาย นี่ยาย ยายนี่ยายยาย
แล้วว่าที่สอง จะได้
อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
นี่แม่นเป็นบอกน้อยนะ
บางเทียบางเทียไส้ตากะกับแหนก็ว่า
เนาะ
อืม
เอ้าข้องใหญ่นี่เอาตามสุดมันเนี่ย
เอาลองดู
ลองตามมึงดูยาย
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เออเอามา
เอ้ยงามเลยจังนี่นะ
แต่ว่าเบิ่งกอบนี่เหมาะกับใหญ่จังเหรอ
งามจังอืม
เออเออ ลองดูมาเนี่ย
งามเลยจังนี่นะมึงเดี๋ยวจะเอาเข้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ลองดู
ใส่
แล้วก็มีหนึ่งร้อยยังไงเด้อ บางเทียไส้ตากะกับเด้
เป็นอะไรใหญ่
เจมคือกันแล้วว่า เจมกันนะ
<laughs> แจมมือ อ่ะอ่านหนังสือ
อ่านมาได้หรอ
อ่านไม่ได้หนังสืออ่านบ่มันบ่ได้หนังสือ
อ่านหนังสือบ่เป็น
อ่าเห็นชัดบ่นะ
เห็นเห็นชัดอยู่
อ่า เห็นชัด
เออ
อืมโอเค เดี๋ยวนะมันมีเบอร์
เบิ่ง
เอามา
หนึ่งร้อยนี่ยายเบอร์หนึ่งร้อยด้วย
เอามาเรียกก็เรียกเขานะบอกคันเรียกอะ
อืมยาย มาค้านอย่างน้อยยังให้ยายได้ดีอะเหรอ
ยังให้ยายได้ดีแล้ว
เต เอาเอานะ
เอ้ยอันที่ว่าอยู่มือเฮ้ยเบิ่งอันที่ว่าร้อยห้าสิบอ่ะ
อ๋อจ้าจ้า
อันนี้ ของป้าก็ดีจังอันนี้ก็ใช้ได้เจมจัง
เออ
เอนะ
อืมเบิ่งไปไกลๆก็คือได้เบิดอีเลยนะเบิ่ง
เออบ่ไหลตาบ่
อ่า ของปลาที่เอาไปอะไรห้าร้อยห้าสิบจ่าเหรนอันนี้หนึ่งร้อยนะคะ
อืม อืม นี่ก็ดีจังขอ
อืม
ดีจังอีกไหม
ปานกันชัดเจ้าขอปานกัน
อืม
แจวแจวอ่ะนี่ของคุณยาย
อืมชัดแท้
มาลองดู
หนึ่งร้อยนะคะ
ลองมาเนี่ย
ต่ำสุดแล้วนะคุณยาย
เอา
มาได้นี่ก็มาได้เยอะใหญ่
อะไรนี่บ่เอาเนี่ยบ่ได้เนี่ย
นั่งเลยอะ ชัดบ่ใหญ่ตัวซื้อตัวใหญ่บ่
ยังบ่ปันไรยังบ่ปันได้
เอาสัตว์คือกันนี้วะหลงเชื่อ
ชัด
สัตว์
เออ
แล้วใหญ่ แล้วมันมัวอยู่หรือมันเป็นซะ
สัตว์ลักษณะมันนะ
มันมัวเป็นน้ำตาใหญ่นี่สิเนาะ
ได
ว่าสัตว์พอปันนั้นเดียว
อืม
เดี๋ยวห้าเบอร์สามร้อยให้ยาย
ตามันบ่มันบ่เจ็บนะ
จ้ะ ถ้าเบอร์สามร้อยบ่ได้
อืม
ยายเบิดสิทธิ์นะ
อืม
อืม
ยายจะไม่ได้รับแว่นจากหลานเลย สามร้อยอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าอันนี้ต้องคุณผู้ชายจ้ะ
อืม
นี่รุ่นนี้รุ่นหนานะคะคอแบบแน่นๆหนามากเพราะว่าลูกเบียร์พาไปเลือกค่ะ
อืม
ลูกก็ก็แจมแจมช่วยๆกันบอกว่าพอดีผม
ก็เตรียมคือกันแล้ววะ
ก็อยากจะร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ยิ้วไปแล้วก็ได้เตรียมคือกันแล้ว
ลูกๆลูกแพทกับลูกเบียร์นะคะ
เตรียมคือกันแล้ว
สามร้อย
เตรียมคือกัน
แจมคือกัน
แล้วมันตานี่มันมัวใช่แล้ว ตาใหญ่เนี่ย
อาซาเวนเนาะว่าอย่างเขตนั่นน่ะตา
หนังแขน มันก็เตรียมแนวหนังแขน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าแวนห้าเหรียญสามร้อยให้ยายก่อน ยิบหมาอยู่นะสามร้อยนะ
อาบงบันไดก็เอาอันเก่าขนาดนี้เห็นบ่
สามร้อยเนี่ยยาย
อืมซาบงได้สามร้อยใหญ่
เอาของเสาบุดูมัน
เอาอันเก่าอันใด
เอาอันอันเห็นวัดเก่านั่นแน่
เฮ็ดถูกอันแสนได้อ่ะเหรอ
ลองเสาบุดู
โอ้ยอันนี้ใหญ่จังยาย
แนว
ใหญ่
นั่นวะ
ใหญ่ซาเบิ่งดูใหญ่
หน้านี่พี่น้องดูรุ่นใหญ่รุ่นหน้านี่
ลองเสาบุดูมันแน่ยังอะ
อืม
โอ้ใหญ่จัง
ลองเสาบุดูยัง
งามดีจังไงนะเปียกซุเข้มดีจัง
สามร้อยอันนี้
เป็นแค่ใดใหญ่
นี่ไหลตาเนี่ย
เออสามร้อย
ไหลตามา
ยายใส่ตากลับแล้ว
เออ
อืมอืม
ยายกลับเป็นผู้สาวอีกไหมแล้ว
อืมอืมไหลตา
อืม
เอาเนี่ยเอาอันเก่าอันหลงมาหมดนั้นเนี่ย
ร้อยหนึ่งเหรอ
อืมมา
อันละ
เลยหนึ่ง
เรียกอะไรเหอะ
นี้
มันจะดีนะใหญ่
เนาะ
อันนี้หนึ่งร้อย
ใส่เจียมอ่ะเอาหนึ่งเลยนะใหญ่
มันก็ดีกันเนาะ อืม
อันนี้ เดี๋ยวนะ
เขานี่นี่ไหลตายเด้อ
อืม
เอออันนี้เบอร์ยังเนี้ยมัน บ่มีเบอร์ให้นะเนี่ยเบอร์รูดจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวยายลองติมันงามงามมันน้อยๆคือยายแท้
งามน้อยดีจังไงนะใหญ่
อันนี้ไม่มีเบอร์
ที่ใช่ได้ใหญ่
เห็นควายตัวโทสร้างหรือเปล่ายาย
นี่นี่บ่จะเก็บปันอาหารดอกเด้อ
อันนี้เหรอ
เออ
อันนั้นอันน้อยนี่
โอเค
บ่จะเก็บ
คันน้อยใหญ่
ใหญ่หนึ่งร้อยอ่ะ อันนี้เบอร์นี้ต้องซูมละเพราะว่า
อืม
มันบ่มีอันนี้
นี่เก็บดี
แจ่มดีอ่ะยายลองเบิ่งกะซี่คือเด้ล่ะ
อืม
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 เลี้ยวไปที่นี่เมื่อไรตานะ
อืม
เก็บ
อืม
บ่หลายตาแล้วยายเอาเอาแว่นไว้เฮ็ดยังมันเนี่ย
ไว้เซาไปเที่ยวไปที่นี่ไปที่แนว
อ๋อบ่หลายตายางยังเนาะ
ย่างได้นะ
เออย่างใดนะ
เพราะว่ายาย
บังแดด
ไม่ถนัดในการอ่านหนังสือเหมือนกับผักกาดหอม
<laughs> บังแดดที่แนวไปแล้วก็มันนะ
ยายบอกว่าเอาไว้เดินไว้อะไร
ไม่บังแดด
ไว้ไว้บังแดด
เออ
<laughs> เอาหรือยายเอาแว่นใส่เอาแว่นกันแดดบ่มืดมืดเอาบ่
บางแดด
มีมีมีช่องอัน เออ
โทษเด้อยายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเบอร์นี้ให้ออกกันจ้ะ
แดดกันแดดนะ มีช่องอัน
อ๋อ
มุดให้ก็อันบังกันแดดนะ
อืมเดี๋ยวล้านเอาเบอร์นี้ออกให้จ้ะ
เอาเอาไป
เบอร์หนึ่งร้อยของปลาใสร้อยห้าสิบเนาะ
อืมก็ก็อืม อ่าร้อยห้าสิบ
ยายนี่สายตากลับแล้วล่ะ
อืม
กลับมาเป็นผู้สาวใหม่ละ
นะ <laughs>
อ่า
ของยาย
ของของป้าชัย
อืม
ชอบสีอะไรคะซองใส่ค่ะ
ที่เราก็เอา
ยายเรียกเอายายเอา
ยายเลือกสิคะ
สี่เลี้ยงก็เอา
สิ
สีเหลืองเป็นคนใจเย็นและมีเสน่ห์นะคะ
เนี่ย <laughs>
สีเดียวกับคนให้นะคะ
เลี้ยง
อืม
<laughs> ใจตรงกันนะคะคุณยาย
อืม อืม
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
ทำไหว
รับรวยมาเนี่ยเด้อฮับมีเงินเป็น สิบล้านหุ่นเด้อยี่สิบล้านหุ่นเด้
อ่ะราคา
อหากอะไรหามันแต่ก็ได้อยู่ดีมีสุข มันพ้นยืน
สาธุยายสุขภาพแข็งแรงจ้ามาจากปีจากปีกันได้เห็น
เออ อืม
กันอยู่ทุกปีเนาะแต่อยู่เป็นลมโพลมใสของลูกหลานเป็นนานๆจ้า
เนาะ เออ กูได้ไล่เด้อ
ปิดด้วยปิดด้วย
เดี๋ยวก็ได้ก็เขาเกิดมีเป็นเงินล้านเงินแสนได้เป็นได้ร้อยล้านพันล้านนู่นเด้อขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีสุขเด้
อ่าพนมมือลูก รับพร
อ เจ็บยาใดความไข้ยามี มีอายุมันคนยืนเด้อ
สา
สาธุ
ธุ ให้ เอฟ ซี รับพรไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านที่รับชมคลิปอยู่นี่ก็ได้รับผลบุญผลกุศลไปพร้อมๆกันค่ะก็เงินได้จากการที่พี่น้องติดตามชมคลิปติดตาม ดูโฆษณาค่ะพอได้เงินมาก็ได้ ซื้อแว่นสายตามาฝากผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ดูแลแม่ด้วยค่ะได้เลี้ยงน้องมาน้องแมวแม่ได้ซื้อหมากซื้อพลูวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำความดี ซื้อแว่นสายตามาฝาก ผู้เฒ่าผู้แก่สา
ขอบคุณหลายๆ สาธุ
ธุค่ะ
อยู่ดีมีสุข
ได้รับผลบุญผลกุศลกันทุกท่านนะคะ
เด้อก็ได้
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะน้องนโมสวัสดีค่ะพี่กิมาเร็ว พี่กิมาข้างหลังเร็ว สวัสดีค่ะพร้อมๆกันลูกเดี๋ยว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 ย่าเอากล้องไปตรงนี้ก่อน มาเลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆอันใดก็ได้
เอาเอาไม้เอาไม้เดี๋ยวเดี๋ยว เอายายคนเดียวเลย
มีความทุกข์ไปเลยความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่าม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วลีกแล้วลีกนี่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 
ี ออกจากบ้านก็หาลมคุมเงินคุมคำ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยายเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ยายทำดีมากเลย
อายุมันควันเยินอันเดียวก็ได้
เดี๋ยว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 ยายแป๊บหนึ่งเด้อ
เออ
จ้าตอนนี้คุณยายจะอวยพรให้ผู้ชมทุกท่านนะคะอวยพรให้ เอฟ ซี ของผักกาดหอมแล้วก็ ทุกๆท่านด้วยค่ะ
อยู่ดีมีสุขอันเดียวก็ได้ เจ็บยาได้ความไข้ยามีหาเงินก็หาได้หามาอ่าน มันควันเยินนี่ไปนะ สาธุ
จบแล้วหรือ
อืม
<laughs>
<laughs>
เอาบ๊ายบายเลย
เก่งมาก
อ่ะใหญ่บ๊ายบายแด
คุณยายเก่งมาก
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายแล้ว พูดได้ไล่เด้อ
ปิดด้วยปิดด้วย
อันเดก็ได้ก็หาเกิดมีเป็นเงินล้านเงินแสนได้เป็นได้ร้อยล้านพันล้านนู่นเด้อขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีสุขเด้
อ่าพนมมือลูก รับพร
อ เจ็บยาใดความไข้ยามี มีอายุมันคนยืนเด้อ
สา
สาธุ
ธุ ให้ เอฟ ซี รับพรไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านที่รับชมคลิปอยู่นี่ก็ได้รับผลบุญผลกุศลไปพร้อมๆกันค่ะก็เงินได้จากการที่พี่น้องติดตามชมคลิปติดตาม ดูโฆษณาค่ะพอได้เงินมาก็ได้ ซื้อแว่นสายตามาฝากผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ดูแลแม่ด้วยค่ะได้เลี้ยงน้องมาน้องแมวแม่ได้ซื้อหมากซื้อพลูวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำความดี ซื้อแว่นสายตามาฝาก ผู้เฒ่าผู้แก่สา
ขอบคุณหลายๆ สาธุ
ธุค่ะได้รับผลบุญผลกุศลกันทุกท่านนะคะ
อยู่ดีมีสุข เด้อก็ได้
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะน้องนโมสวัสดีค่ะพี่กิมาเร็ว พี่กิมาข้างหลังเร็ว สวัสดีค่ะพร้อมๆกันลูกเดี๋ยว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 ย่าเอากล้องไปตรงนี้ก่อน มาเลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆอันใดก็ได้